นอนหมดมื้อ มาหาก็มานอน นอนตื่นแล้วก็ขอข้าวกิน หิวข้าวบ่บัดนี้ บ่ โอ๊ย หิวข้าว กลางคืนบ่นอนบ่ กลางคืนไปอยู่ไสมา กลางวันมาก็มาหาขอข้าว เออ นั่งลงดีดีเดี๋ยวสิหาข้าวให้กิน เดี๋ยวจะให้กินอยู่ข้าวนะ เป็นจั่งใดท้องใหญ่ไปน่ะ มีลูกน่ะ มีลูกนี่ พับแต่มีลูกนี่นอนดีดีเดะเหมียว กลางวันนี่นอนหมดมื้อ จั่งใด ตั้งแต่มีท้อง ตั้งแต่ท้องมานี่ นอนหมดมื้อ นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อนจะหาข้าวมาให้กิน นั่งลงดีดี นั่งรอดีดีเด้อ นั่งลง เออ นอนรออยู่นี่นะ เออ รออยู่นี่เด้อ เดี๋ยวจะหาข้าวมาให้กินเด้อ โอเคเด้อ บ่ต้องมาใกล้ก็ได้ นั่งลงดีดี บ่ต้องมาซุก <laughs> เข้าใจบ่ อ่ะ ยิ้มให้เบิ่งก่อน อ่ะ ยิ้มหวานก่อนเร็ว เหมียว ยิ้มหวาน เปื้อนหมดแล้วขนน่ะ โอ๊ย จักแมวผู้ใดล่ะ บ่มีผู้ใดมานำหาเลยติเหมียว รึเขาเจ้าเอามาปล่อยไว้นี่ หรือว่าเขาเจ้าอุ้มมาปล่อย เขาเจ้าอุ้มมาปล่อยบ่ แม่นบ่ เขาเจ้าอุ้มมาปล่อยติ คือบ่มีผู้ใดมานำหา เลี้ยงบ่ได้แล้วก็เอามาปล่อย ก็เลยได้ดูแลเธอ ก็เลยได้ดูแลเหมียว แม่นบ่เหมียว แม่นบ่ เก็บไว้ให้กินตั้งแต่เช้า บ่เห็นหน้าเห็นตา มีแต่นอน กินให้มันอิ่มเด้อ มีแต่หมูเดะเหมียวมื้อนี้ได้กินหมูเดะมื้อนี้ ได้กินหมู มื้อนี้ได้กินหมู จักผู้ใดเอามาปล่อยไว้ ก็เลยต้องได้หาข้าวหาน้ำให้กินตลอดทุกมื้อ แม่นบ่ ฉันก็เลยได้รับผิดชอบชีวิตเธอเลยเนาะเหมียวเนาะ บ่ให้กินก็เหลือโตน จักผู้ใดเอามาปล่อยดอก เลี้ยงบ่ได้ก็เอามาปล่อยหม้องนี้ ฉันก็เลยได้ดูแลเธอเลยเหมียวเอ้ย